สวัสดีครับ
วันนี้ก็จะมากิน อะไรส้มตำ
วันนี้มาอีกแล้วส้มตำ วันนี้
มาอีกแล้วเหมือนมาทุกวัน
หลายอย่างมากเลยวันนี้
มา มี
มีอะไรบ้างครับบอกเขาดิ
ตำหอย
ตำหอย
แบบ อาหารก้างลวก ปู ปูลวกปูนี่ปูปูปูขอโชว์เลย
ไหนปู นี่
ปู อุ้ยปูไว้อย่างนี้เลย แล้วก็อะไรเนี่ยหอยนางรม
นี่หอยนางรม
มีพริกเผาด้วยแล้วก็มีกรอบ
นี่เราจะมีของกรอบๆมาให้
เออ ขบเคี้ยวกินระหว่างไลฟ์ด้วยนะคะ
ขบเคี้ยวด้วยวางนี่ก็ได้ วางไหม
มันไม่ถนัด
เราจะมาเริ่มรับประทานกันแล้ว
มีน้ำจิ้มซีฟู้ดสูตร ใส่ น้ำ มหานายำนะคะ ใส่เป็นหนึ่งใน ส่วนผสมของน้ำ
ใช่
ดูที่
ข้นมาก
อร่อยมากซดดิซดซดโชว์
แต่ต้องลองต้องลอง
นี่มีช้อน อืม อร่อยอ่ะ กินเลยแล้วกันนะ ขอลองท้องด้วยนี้ เพราะว่ามันจะเผ็ด เลยเลย ขอเลยเลย
นี่
ขนมนะ
ยั่วยั่วยั่ว
อืม
ถ้าเรากินผักด้วยเราก็
อร่อยนะ อืม
ห่อผักพอดีเลย
อืม
กระหล่ำเนี่ยหาลูกเล็กๆแล้วเราก็มาแกะโดยที่ไม่ต้องซอยมันก็จะห่อพอดีของมันเลย
แล้วก็ เนี่ย ขอกินคำเล็กเลย
เราก็ อืม ของอร่อยมากว่ะ
เออคำใหญ่มากเลย อันนี้ขอพอดีปาก
อืม
อืม อืม
เนื้อ ซีฟู้ดกินอะไรก็อร่อย
อืม ก้างมีแบบแกะปะ
หืม
ก้างมีแบบแกะไหม หอยตัวใหญ่มาก อันนี้แม่ซื้อมาให้จากตลาดนะ หอย หอย หอยกรึบกรึบ อืม หนุ่ม
หนึบมาก
แบบแกะแล้วเหรอ
ยัง
กินได้ทุกอย่าง
ผมยิ่งแล้วเราเผ็ดนะ ตัวช่วยระดับดีเลย
อืมอืม กินได้เลย อืมพริกเผา
เนี่ยเห็นไหมซีฟู้ดกินกับอะไรก็อร่อย
มี เนี่ยเราทำกับข้าวคือ
นะ
เราชอบดูแล้วเรามาทำกินเองอะ แล้วทีนี้พอทำกินเราก็
ของว่า หักนิ้วโชว์ เสียงกระดูกลั่น
อืม
ยังไง
ดี
สมัยเด็ก
ทำไมไม่กินหอยอ่ะหอย
ที่เราต่อแถว ตาม โรงเรียน ฮอทดอกฮอทดอก
อืมอันนี้กินอะไรกับอะไรก็อร่อย ใส่พริกเผาแม่ง อืม พริกเผาแม่อร่อยอ่ะมันหวานหวาน พริกเผาหรืออะไรนะ
ใช่ พริกเผา
อืมอืม
น่าจะจำไม่ผิดน่าจะตามแม่ประนอม
อร่อย เฮ้ยอร่อยไหม อร่อยเราติดใจ อืม
เขียดผู้มีแก่ถึงเวลาอันสมควรแล้ว ที่เราจะ
อัน
ดื้อดึมดื้อดึม หอยนางรม
อืม
นะ
ถ้าเรียกกระถินจะดีมาก
แล้วก็ตามด้วยพริกเผา นิดหน่อย
อืมน้ำจิ้มซีฟู้ดยั่ว
เดี๋ยวจะเอาไปให้ดูใกล้ๆนะ แล้วเราก็ใส่ ผักชี
ๆน้ำจิ้มซีฟู้ดนะ
ใบเลื่อย
ขอขโมยซีนด้วยนะ
ใส่เข้าไปเลย ดื้อดึมดื้อดึม
อืม
แล้วถ้าอยากให้มีกรุบกรุบกรอบเนี่ย เราสามารถใส่ได้เหมือนกันหมด
ใส่ได้ ใส่ได้หมด
นะเนี่ย
อืม
เดี๋ยวกินหน้ากล้องเลยเนี่ย
ขอจัด เดี๋ยว เขาบอกน้ำอะไรนะ น้ำจิ้มซีฟู้ดอันนี้กั้งนะ
ก็ได้หอม เจียวสักหน่อยนะ แหลมเลย แต่พอดีหาของไม่ทัน
อืม
เอาเกี๊ยวแทนหอมเจียวไปหน่อย
เออได้นะ อืม
ก็อย่างที่ทุกๆ EP ที่พูดกันไว้ก็ ลองดูครับว่าอยากให้เราเอา วัตถุดิบตัวไหนมา ทำให้ดูก็ พิมพ์ไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลย
อืม อันนี้ใส่กับ น้ำยำ อร่อยมากนะ อืม เผ็ดแซ่บทุกอย่าง
ดูครับดูเขากิน
เยอะว่าจ้า
ไม่เอาอ่ะ
อืม
เนี่ยกะหล่ำปีถ้าเราซื้อลูกเล็กๆเห็นไหม เราจะได้แบบไม่ต้อง ไปม้วนให้มันยุ่งยากมันจะเป็นพอดีคำเราก็สามารถเนี่ย
อืม
จ้ว
ส้มตำแซ่บมาก
ง ส้มตำใส่ได้เห็นไหม ใส่นะ
อืม
มันจะอยู่ในอ้อมอกอ้อมใจทีเดียวใส่ ผัก
<laughs> อ้อมอกอ้อมใจ
ใส่
ชอบมากเลยอ่ะชอบน้ำจิ้มซีฟู้ดที่ทำมาจาก
นี่
คำนวณ
เราก็
กินทุกอย่าง
ตรวจเข้าไป
อืม ต้มไข่
คำใหญ่มาก
อืม กินตาเหลือกเลย ขยันมาก ตอนนี้เน้นหอย อืม ใช้มืออร่อย
บอกว่าคำเดียวว่า
มันจะชนกัน
อร่อยจริงๆ
มันใช้มือ ได้เลยนะ อืม What the fuck? กรอบมาก อืม
ถ้าเราเผ็ดเราก็ยังมีเกี๊ยว ตรงนี้ขอไม่พูดก่อนนะ ที่เราคุยกันไว้ว่า เผ็ดแล้วเราอาจจะมีของผลไม้มาช่วย
อืม
เรามีเงาะมาแล้ว
ทำไมด้วยมาทำให้ เป็นไง
กรอบนอกนุ่มใน
อะไร
<laughs> ทุเรียน
เงาะ อันนี้ก็ อยากกินทุเรียน ถ้าอยากให้กินทุเรียนเม้นมานะเผื่อว่าได้กินทุเรียน เผื่อแบบบอสจะใจดีพาทุเรียนมากิน
เผื่อแบบบอสจะใจดีพาทุเรียนมากิน เผื่อแบบบอสจะใจดีพาทุเรียนมากิน
ก็เดี๋ยว ลองไป EP ต่อๆไปดู
อืม ฟินมาก ส้มตำเนี่ยก็ใส่
ใส่ตัว
สูตรน้ำยำนะใส่ตัวน้ำเชื่อมอ่ะ
ใช่ ใส่ตัวเข้มข้น
ไปไหน อืม อร่อย
นี่เราก็จะใส่ตัวเข้มข้นตัวนี้ ตัวส้มตำ
ทุกรอบใส่พริกแบบ เยอะมากแล้วก็เผ็ดเอง
วันนี้เลย มีของเล่นมาเล่น
อะไร
กินน้ำแล้วเราที่เกียจลุกมาเติม
เอาไหม
ไม่เอา ขออนุญาตวางข้างหลัง
อิ่มเหรอ
วันนี้เรามีของเล่น เรากินน้ำหมดแล้วเราก็
อ๋ออ่ะอ่ะ
มาเป็น บาร์เทนเดอร์กันดีกว่า
อืม ในขณะที่รอบาร์เทนเดอร์ทำน้ำเราก็จะกินรอเด้อ
มีโซดา
มากินน้ำกัน
มีน้ำแดง แล้วก็ ถ้าใครชอบรสกลมกล่อมก็จะมีปรุงทิพย์ ที่สำคัญ มะนาวโซดา นี่สิ่งสำคัญ ก็ ลองดู
อืม
เครื่องดื่มโซดาซ่า ตาสิง ฟังเสียง อ้าวหาเอ้ย
ขอเซ็นเซอร์นะ
อากาศมันร้อนโซดามันเลย นี่ น้ำแดงเราเตรียมมาเรียบร้อยแล้วเราก็
อืม
เอาตัวนี้เทไปได้เลย เสร็จแล้ว พอเราอยากให้มันรสชาติโอเคนิดนึงเราก็ใส่ ให้เกิดความกลมกล่อม
อืม
แล้วเราก็คน
อืม เสร็จแล้วใช่ไหมเฮ้ย
<laughs> คนละอันครับ
คนละน้ำ
เราก็คนเราก็คน
อืมรอน้ำไม่ไหว
นี่ที่ขาดไม่ได้คือ ตัวช่วยในการบีบมะนาว เราก็ใส่ไป
ใส่ไม่ถูกด้านเปล่า
ใส่แล้วเนี่ย
เออแม่สอนไงอ่า
นี่แล้วเราก็
อ่า ใจเย็นโอ้ อีกแล้วอีกแล้วครับท่าน โอ้
เรียบร้อย นี
เออ่ อืม อะไร
เราก็กินไปดิเราอย่ามายุ่ง
อยากด้วยอยากเล่นด้วย
ไม่เราก็เท
เล่นด้วยก็ไม่ได้ อืม
คิดจะพักคิดถึง คิดแคท
อ่า อยากชิมจังเลย
เป็นไง
อุ้ยพอดีแก้มเลย
เหมือนนัดกันมาพอดีเป๊ะเลยครับ
ขอชิมหน่อยดิ ไม่ได้อ่ะ
แต่เราก็หา กัน จนเจอ